สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบ เดือนสิบสอง ปีหกหก วันนี้เวลาพัฒนาเนาะ วันนี้ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเนาะอันนี้ไปฝันจังซี่ได้อพี่น้องเอ้ย นอนที่แรกรับฝันได้ตัวนี้ ข่อยคือฝันได้เลขตัวเก่าเนาะนี่เนาะเพราะมื้อนี้มันมีทั้งออกลาวสตาร์ ลาวพัฒนา ฝันได้เลขตัวเก่าอันนี้เนาะอันนี้ฝันได้เลขตัวเก่าเนาะ อ้าวฝันเลขตัวเก่าฝันหลายอย่างมื้อนี้ มันมีหลายออกหลายอย่างกับ กับตัวนี้เนาะนี่ฝันได้นี่พี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี่ข่อยก็ถือทั้งลาวสตาร์ทั้งฮานอย เอา รับฝันไปได้ตัวนี้ที่แรกเลยนี่ ลุกไปเขาเอานมให้หลานกินหลังจากเที่ยงคืนมาแล้วฝันอีกบัดนี้พี่น้อง ฝันอีกบัดนี้ฝันว่าไปอันเอารถบ่ได้บ่ได้บอกตัวเด้บัดนี้ฝันนี่ข่อยคิดว่าตัวนี้เป็นลาวลาวลาวพัฒนา พี่น้องข่อยคิดว่าตัวนี้เป็นลาวพัฒนา เพราะฝันว่าเอารถเพิ่นไปขนเขา พอลาวพัฒนาเป็นเลขสี่ตัวเนาะ เอา เมื่อวานนี่ข่อยก็ได้สองเด้งได้ทั้งลาวลาวสตาร์ทั้งลาว ทั้งอันฮานอย มื้อนี้มันมี อันลาวลาวสตาร์ แล้วก็ฮานอยแล้วก็ยังลาวพัฒนา เอาจะว่าตัวใดที่เป็นลาวพัฒนาข่อยว่าเลขสี่ตัวนั่นที่เป็นลาวพัฒนาได้สี่เจ็ดกับสามแปดเนี่ย เอาพี่น้อง อันกะเบิ้งแล้วกะใครกดไลค์ขอให้โชคดีขอให้ถูกปังๆนะคะกดไลค์กด แชร์ให้แม่หมอน้ำเนี่ยเอาเมื่อวานแม่หมอก้อนก้อนหนึ่งก็ได้แม่หมอก็ได้ถึง อ่าลาวพัฒนาสองเด้งถึงลาวสตาร์ เอามันนี่มันฝันฝันขึ้นเดียวนั่นนี่ฝันได้จังสี่จังสี่ฝันได้เด้พี่น้อง บ่บ่บอกเป็นโตเดียว เดี๋ยวมันสิเคลื่อนเขียนบอกจังสี่เขาเห็นแม่ออกมันออกสุขขังเลยนะ เอานี่คือความฝันของแม่หมอเนาะ เจ้ากะมันก็เลขตัวเดียวกันเด้ล่ะเอาเจ้าจับคู่มึงทั่ว เอา คอยว่ามันต้องเป็นลาวสตาร์ก่อนแล้วก็มาฮานอยเสร็จแล้วก็ลาวพัฒนาโอ้ออกสามอย่างให้สามอย่างเลยเนาะ เอา หน้าตัวตัวสี่ตัวนี้น่าจะเป็นลาวพัฒนานะเพราะเลขสี่ตัวลาวพัฒนามันเลขสี่ตัว อ้าวขอให้โชคดีมีตังค์ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ